เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนเล่ามาเล่าให้ฉันฟังนะ ตอนนั้นอาของฉันยังเป็นเด็ก และเมื่อก่อนบ้านของฉันอยู่ต่างจังหวัด มีอยู่วันหนึ่ง อาของฉันเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆ ตอนนั้นก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆ อาของฉันเป็นคนซ่อน หลังจากที่เล่นกันมาสองตาแล้ว คราวนี้อาของฉัน ต้องเป็นคนหา เด็กที่เล่นมีด้วยกันหกคน ตอนนั้นอาของฉันหาได้คนที่ห้าแล้ว อาฉันบอกว่าหกโมงกว่าๆ อาฉันดูทุกที่แล้ว แต่ก็หาเด็กคนนั้นไม่เจอ จนในที่สุดเวลาหนึ่งทุ่ม ท้องฟ้าในต่างจังหวัดสมัยก่อนมืดเร็วมาก มืดสนิท ทุกคนจึงกลับบ้าน และคิดว่าเด็กคนนั้นคงกลับไปแล้ว พออาของฉันกลับไปถึงบ้านก็พบพ่อแม่ของเด็กคนนั้นมารออยู่ พวกเขาถามว่าลูกเขาไปไหน อาฉันก็ตอบไปว่าไม่รู้ เออ นึกว่ากลับบ้านไปแล้ว พ่อแม่ของเด็กคนนั้นจึงรีบกลับบ้านไปดู และเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อแม่ของเด็กคนนั้นก็มาที่บ้านอีกครั้ง พวกเขาถามว่าลูกเขากลับมาหรือยัง แต่อาของฉันก็ตอบไปเหมือนเดิมว่าไม่ จนเวลาเที่ยงกว่าๆ ยายของฉันเดินเข้าไปในป่ากล้วย ที่อาได้เล่นซ่อนแอบเมื่อวาน ยายของฉันเดินเข้าไปไม่ลึกนัก ก็พบเด็ก เด็กที่หายไปเมื่อวาน และอีกวันหนึ่ง อาของฉันก็ไปถาม ทำไมมานอนอยู่ตรงนั้น เด็กคนนั้นก็ตอบว่า ฉันเดินตามพวกนายมาตลอด แต่พวกนายน่ะ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน หยิบจับอะไรก็ไม่ได้ พอมาตอนเช้า ฉันเลยหิวจนเป็นลมไป แล้วยายนายก็มาเจอฉันนั่นแหละ พออาฉันได้ยินดังนั้นก็หน้าซีด หลังจากนั้นก็ไม่เคยเล่นซ่อนแอบอีกเลย